แก ฉันนึกว่าอยู่ที่โมร็อกโกจริงๆ แต่ที่นี่คือที่หัวหินค่ะ กับ Marrakesh Hua Hin รีสอร์ทแอนด์สปา มาดูแค่ทางเข้าก็อลังการเวอร์ ส่วนล็อบบี้ก็สวยโดนใจ POV ว่าฉันเป็นมิเชลในฟ้าจรดทราย ส่วนห้องพักเปิดประตูไปก็ว้าวสุดๆ สีสวยแบบต้องยกกล้องมาถ่าย ห้องกว้างมากๆ อันนี้เป็นห้องสองคนนะ แต่เตียงเดี่ยวแบบกลิ้งได้สบายเลย แถมมีอ่างจากุซซี่ริมระเบียงให้แช่ตัวสุดโรแมนติกอีก ห้อง Fountain Pool Family Suite โอ้โห ตะลึงไปเลย เพราะเตียงห้องนี้จัดใหญ่ไป10 ฟุตกันเลยทีเดียว แถมมีสระแช่ตัวเก๋ๆนอกห้องอีกด้วยนะ แต่ที่ชอบที่สุดยกให้beach bar ริมทะเลค่ะ โรแมนติกสุดๆ แถมยังมีเมนูอาหารโมร็อกโกที่สุดเขาได้รับความอนุเคราะห์จากท่านทูตโมร็อกโก ส่งเชฟประจำตัวมามอบสูตรให้ด้วยนะ ส่วนอาหารเช้าคือเยอะแบบต้องร้องอู้หู ทานกันแบบไม่หวาดไม่ไหว มีชาโมร็อกโกให้ลองจิบด้วยนะ บอกเลยว่าเป็นโมร็อกโกแบบตะโกน ทุกรายละเอียดทุก detail ยิ่งกว่าทำถึงแต่จึ้งใจสุดๆ